สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Sumo Car นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับซูโม่แจงค่ะ วันนี้แจงมีสิ่งดีๆมานำเสนอเนาะในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองอย่างนี้ น้ำมันก็แพงอย่างนี้เนาะ แจงขอแนะนำเป็นน้อง Nissan March ฟ้าตัวนี้ค่ะ หนึ่งจุดสอง อี แอล เรามาดูกันเลยค่ะว่าน้องมีข้อดีอย่างไรบ้าง ไฟหน้า แอล อี ดี โค้งมนกลมโตมีความแบ๊วสุดน่ารัก กระจังหน้าโครเมียม พร้อมด้วยรังผึ้งสีดำสุดเก๋ ล้อขอบ สิบสี่ ยางของกู๊ดเยียร์ปี สองพันสิบเจ็ด ไฟเลี้ยวตัดด้านแก้มตัวรถดูกิ๊บเก๋ หูกระจกข้างเป็นทูโทนตัดสีดำ มีกันสาดติดมากับประตูทั้งสี่บานให้ด้วย สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม เก็บสัมภาระได้เยอะมากเลย ประตูรถภายในเป็นสีดำ เบาะผ้านุ่มๆเดิมๆจากโรงงานนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ภายในกว้างขวางจำนวน ห้า ที่นั่ง หรือถ้าไซส์มินิหน่อยก็ หก ที่นั่งเลยก็ได้ค่ะ เครื่องเสียงฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ปกติเลยนะคะ เกียร์ออโต้เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan March เลยค่ะ คอนโซลรถยังดูสะอาดตาใหม่ๆอยู่เลยค่ะ เลขไมล์น้อย น้อยมากเลยค่ะ เลขไมล์สวยๆกันเลยเนาะ ภายในสุดกว้างขวาง เฮดรูมสูง เบาะผ้านุ่มสบาย จะมาเป็นครอบครัว มาเดี่ยว หรือมากับน้องๆ สัตว์เลี้ยงเล็กๆก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้รับชมการรีวิวรถของน้องแจงแล้วเนาะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ Sumo Car เนาะ ในลิงก์ด้านล่าง สำหรับท่านใดที่สนใจอยากรู้ราคารถของเรา อันนี้แจงบอกเลยราคาดีมากๆเลยค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ว่าจะอาชีพใด แค่สนใจรถติดต่อน้องแจงเข้ามาได้เลยนะคะ หรือมาที่เพจ Sumo Car ได้เลยค่ะ ติดต่อมาทางแอดมินของเราเลยค่ะ วันนี้แจงขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ หารถสวยโม่ช่วยได้ สวัสดีค่ะ